พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม MagicCraft เกมแนว Action 5v5 มุมมองจากด้านบนนะครับ โดยเกมนี้เราสามารถหันมุมกล้องได้ด้วยนะ โดยโหมดการเล่นของเกมนี้จะมีแค่โหมดเดียวเลยนะครับ ก็คือกดปุ๊บไปหาห้องปั๊บ หรือว่าเราจะทำการ create lobby นะครับ หรือว่าไปจอยคนอื่นก็ได้ห้องนึงก็อย่างที่บอกครับ 5v5 มันก็จะจุได้ทั้งหมด 10 คน สำหรับด่านนะครับก็จะมีหลากหลายภารกิจนะครับ ส่วนตัวที่ผมเคยเจอก็คือจะเป็นแบบไปเก็บพลังงานนะครับ มีการดัน payload นะครับให้ไปถึงสถานที่ที่กำหนด และก็ทีม deathmatch ที่เน้นฆ่ากันอย่างเดียว โดยในเกมนี้จะมีฮีโร่ทั้งหมด 17 คนนะครับ ซึ่งเราเล่นแค่แมตช์2แมตช์อ่ะเขาก็จะแจกที่เหลือมาหมดเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปหาตัวละครที่ชอบเล่นดูกันละกันครับ วิธีการเปลี่ยนตัวละครก็ง่ายๆครับ แค่เลือกแล้วก็กด select แค่นี้เองครับ แล้วก็จะใช้ตัวละครนั้นได้แล้ว ซึ่งตอนนี้ตัวเกมกำลังทดสอบอยู่ผมแนะนำให้ล็อกอินแบบ guest นะครับ ถ้าเกิดว่าล็อกอินด้วย Google เนี่ยมันจะถามอีเมล แล้วมันจะส่งรหัสมาให้ แต่ว่าผมลองแล้วมันไม่ยอมส่งอีเมลมาให้สักทีอ่ะก็เลยคิดว่าเล่นแบบ guest ไปก่อนน่าจะดีกว่า นอกจากนี้เกมนี้ยังมีระบบ NFT ด้วยนะครับ แต่ว่าผมลองเข้าไปเล่นดูแล้วเนี่ยมันยังไม่มีการเชื่อมต่อกระเป๋าหรืออะไรในเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะซื้อพวก NFT อะไรไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่เกมมันจะเปิดจริงอะนะ เอาล่ะเดี๋ยวเอาบรรยากาศของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับที่ผมเจอก็คือจะเป็นแมตช์เก็บกะโหลกนะครับก็ถ้าเกิดฝ่ายไหนเก็บได้ครบ 30 ก่อนนะครับมันจะมีเวลาเขาดาวครับก็คือรออีก 30 วินาทีจะเป็นฝ่ายชนะไป เราสามารถดูแต้มด้านล่างได้เลยนะครับแล้วไอ้กะโหลกเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครตายนะครับมันก็จะหล่นหมดตัวแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกมนี้จะค่อนข้างตึงนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้เริ่มมีการเขาดาวครับฝ่ายผมนี่มีคะแนน60 กว่าแต่มันก็มีใครไม่รู้ไปเปรี้ยวนี่เห็นไหมครับ <laughs> เวรกรรมจริงๆ มีใครก็ไม่รู้ไปเปรี้ยวกับศัตรูเนี่ยมันก็เลยแบบไม่ชนะสักทีครับด่านนี้จริงๆผมเล่นนานแล้วนะประมาณ5นาทีแล้วยังไม่จบเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ผมเอามารอบแรกเนี่ยเป็นนักเวทนะครับก็เวลาโจมตีปกติเนี่ยมันจะมีบ่อแบบนี้ด้วยนะครับคือเหมาะกับการต่อสู้แบบคนมา 5v5 มาออกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมาะมากจริงๆนะฮะเพราะว่ามันจะสร้าง damage รัวๆครับและ skill ulti เนี่ยเป็นแบบ black hole ด้วยครับแต่ว่าจุดอ่อนของตัวนี้เลยคือมันไม่มี skill หนีไงมันไม่มีเลยนะครับก็ทำให้ถ้าเกิดโดนประชิดแล้วก็เจ็บหนักแน่นอนครับโอ้ยโอ้ย black hole ไปก่อนอย่ามาไม่ให้มาไม่ให้มา ตายไหม โอ้โหโอ้โหผมตายดิ ได้อยู่ได้อยู่ถอยถอยผมถอยเลยครับเพราะว่ากะโหลกผม30กว่านะครับ ยังไงก็ชนะแน่ครับถ้าเกิดว่าเราไม่สู้นะฮะ โอเค แหมกว่าจะถอยกันได้นะบวกกันยับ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 เลยจริงๆครับแมตช์นี้ไอ้นี่นี่นี่แล้วก็กะโหลกเนี่ยมันจะ drop จากไอ้พวกสิ่งก่อสร้างที่มันสุ่มเกิดขึ้นมาด้วยนะครับโอเคก็จบไปครับสำหรับแมตช์แรกครับตึงอยู่เหมือนกันเอาล่ะคราวนี้มาดูแมตช์ที่2บ้างครับแมตช์นี้เป็นการดัน payload นะครับแล้วผมก็เปลี่ยนตัวละครเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นนักธนูนะครับตัวนี้คือยิงไกลมากครับยิงไกลมากจริงแต่ว่ามันก็บางเหมือนกันนะแต่ตัวนี้มี skill หนีครับก็คือกดปุ๊บมันก็จะวิ่งเร็วในระยะเวลาหนึ่งนะฮะ โอเคอันนี้รอก่อนครับเดี๋ยวจะค่อยๆดัน payload ไป ตัวมันมาด้านหลังวะต้องระวังต้องอย่าลืมหันหน้าไปด้วยนะครับถ้าเกิดเราไม่หันหน้าไปเนี่ยบางทีตัวละครเราจะไม่โจมตีนะฮะนี่มันมาหาผมแล้วมันมาหาผมแล้วถอยก่อนถอยก่อน วิ่งโอ้โหไม่ทันครับโดนแป๊บเดียวแตกเลยนี่แหละครับจุดอ่อนของนักธนูครับ เมื่อเกิดแล้วนะครับก็รีบกลับไปดัน payload ด้วยนะครับอย่าปล่อยไว้เฉยๆครับเพราะว่า objective ของเราคือการดัน payload นะครับ อย่าปล่อยไว้เฉยๆเด็ดขาดเดี๋ยวหันหน้าหาศัตรูก่อนแตกไปดิ คือด้วยความที่เราเคยชินจากเกมแบบอื่นๆมาก่อนเราลืมหันหน้าไงพอเราไม่หันหน้าเนี่ยมันไม่ยิงใส่ตัวที่มันมาข้างหลังนะอันนี้บอกก่อน นี่เป็นไงครับระยะเราอย่างไกลเลยนะฮะ โอเค เนี่ยระหว่างที่เพื่อนนัวอยู่แอบดัน payload เลย <laughs> ทำไมภาพแบบนี้เราเคยเจอใน Overwatch วะคนอื่นเขาไปบวกกันไม่สนใจ payload แล้วก็แอบดัน payload แบบนิ่งๆแต่ว่าศัตรูมาผมไม่มีทางเลือกครับแล้วมันมาเยอะด้วยผมก็ต้องถอยครับ ถ้าแต่ละคนแรงจริงครับแต่ว่าผมอาศัยว่าผมเป็นนักธนูยิงไกลไงอุ้ยนั่นมัน dash มาหาผมโดนผมยิงหน้าหงายเลยแต่ว่าผมทนไม่ไหวครับเพราะว่าผมก็บางเหมือนกันเอ้ยสู้กันมันดีเหมือนกันนะเนี่ยไปครับดัน payload ต่อครับดัน payload ต่อเราสามารถดูด้านล่างได้นะครับว่าเราเคยดันไปไกลกันแค่ไหนนะครับแล้วมันก็จะดูว่าใครอ่ะดันไปได้ไกลที่สุดในเวลาที่กำหนดคือไม่จำเป็นต้องดันไปจนกว่าจะจบก็ได้นะคือดันไปถึงฐานอะไรเงี้ยบางทีก็สู้กันนัวๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดันกันไปไม่ถึงสักทีอ่ะก็จะดูว่าเราเคยดันกันไปฝั่งไหนที่ไกลที่สุดนะครับหนีก่อนหนีก่อนผมโดนทีเดียวครึ่งหลอดอ่ะเป็นไงล่ะโอ้โหยิงไกลก็จริงแต่ว่าโคตรบางเลย ต้องยื้อไว้ให้ได้ครับเหลือเวลานาทีครึ่งดูด้านล่างได้นะมีบอกอยู่ เกิดแล้วก็ต้องรีบวิ่งไปที่ payload เลยนะครับตอนนี้เขาก็ดันกลับมาแล้วนะฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมัน dash เข้ามาผมตกใจผมใช้ skill ว่างนี้ผมชอบลืมใช้ skill นักธนูคือมันจะยิงกระจายไปด้านหน้าครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห นัวนัวมากๆไอตัวนั้นโคตรถึกเลยตัวไฟอ่ะเก่งมากเลย โอเคเวลาใกล้หมดแล้วครับ10 วิก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่าเราดันมาไกลเกินต้านแล้วครับจังหวะนี้ แต่ด้วยศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับผมคิดว่าศัตรูมันไม่ยอมแน่นอนครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเข้ามาบวกกันนัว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 ไปตายกันอื้อเลยครับ ยกเว้นไอ้แดงครับกับผม2คนนะฮะไอ้แดงมันถึกส่วนผมหลอยจากระยะไกล เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวผมมาเล่นไอ้แดงบ้างนะครับซึ่งไอ้แดงเนี่ยเป็นตัวที่จู่โจมระยะใกล้นะครับโอ้โหเข้าไปบวกกันนัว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 ครับเอ้ยเนื่องจากเราถึกนะค่อนข้างถึกเลยด้วยครับ แล้วมี skill dash พุ่งแบบนี้ครับบอกเลยว่าโหมันแน่นอนนะฮะหลังจากที่โดนไอ้แดงไล่มาหลายรอบครับคราวนี้จะเป็นฝ่ายไล่เขาบ้างครับเดี๋ยวจะไล่พวกนักเวทกับนักธนู เข้าไปก่อนเลยดิ ulti มา ใส่ใครวะ ใส่ใครก็ไม่รู้ตายเลยคือมันต้องเข้าไปสู้ระยะประชิดจริงๆอ่ะแล้วอยู่คนเดียวเราก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะก็อย่างที่เห็นนะเราโดนนักเวทยิงไปมันก็ตายนะเพราะนั้นใครที่จะเล่นพวกสายระยะประชิดเกมนี้ก็คิดดีๆครับอย่าเข้าไปบวกสุ่ม4สุ่ม5ยกเว้นเราไปหลอยหลังใครได้ และเนื่องจากว่าด่านนี้มันเป็นการเก็บกระโหลกนะเพราะนั้นผมก็เข้าไปบวกเลยก็ได้ครับ หาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่นี่เหรอไปเดี๋ยวผมเข้าให้ ส่วนที่มันขึ้นกระโหลกแดงนั่นคือคนที่มีกระโหลกเยอะนะครับเข้าไปบวกเลยเฮ้ยอันนั้นมันกลายเป็นลูกไฟ แล้วก็เจอนักเวทอีกคนนึงโอ้โห อะไรจะเพลินขนาดนี้แตกเก็บไปถอยถอยเก็บแล้วถอยเลยเดี๋ยวผมชนให้ เอาไหมล่ะผมมี ulti นะเอาไหม <laughs> เอาไอ้นี่ดีกว่าไป ulti แตกโอ้ยมันต้องเล่นอย่างนี้มันต้องเล่นอย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระโหลกอยู่ด้านบน10 อันวิ่งไปเลยวิ่งไปเร็ว คะแนนก็ค่อนข้างสูสีเลยครับเอ้ยเจออีกคนนึงแต่ว่ากระโหลกก็เจอเอาไงดีวะ เอากระโหลกก่อนไหม10 อันในอันเนี้ย โอ้โหข้างล่างพวกอยู่กันเต็มเลยหนีเลยครับ มันสามารถแอบที่ตรงควันได้นะเหมือนกับเป็นหญ้านั่นแหละ มันอยู่กันเยอะเกินไปอ่ะมันต้องรอเพื่อนเรามาก่อน เอาดิ อันนี้แท้งเหมือนกันปะเนี่ยไม่รู้แหละไม่รู้แหละโอ้โหโดนยิงกระเด็นเลย เรียบร้อย double kill ครับผม เอาอีกไหมล่ะ ulti มาแล้วด้วยแตก ผมไม่จะแตกเรียบร้อย <laughs> เอามันมีคน AFK ด้วยเวรกรรมโถไม่มาช่วยเพื่อน จังหวะนี้ยังไงครับนี่เนี่ยสอยเพื่อเรียบร้อยเรียบร้อยไหมโอ้ยนี่มันเป็นอมตะว่ะมันมีกลางโล่หันหน้าก่อน และนี่ก็เป็นเวทของมันด้วยนะโอ้โหผมยืนแป๊บเดียวเจ็บเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไอ้นี่มันนักเวทดีว่าถอยก่อนหุ้ยมันใกล้ตายแล้วเอาไงดีวะก็เข้าดิครับโอ้ไม่ทันแม่จะ last shot ทั้งหน่อยไม่ทันครับผม เฮ้ยเก็บกระโหลกกันครบแล้วถอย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 เลยถอยเลย เนี่ยมีแค่2คนนี้ก็พอแล้ว กระโหลกครบแล้วไง แต่ผมเห็นคนนั้นเลือดเหลือน้อยผมเอาเลยแล้วกันนี่แน่โอ้โหไม่น่าเข้าเลยไม่น่าเข้าเลย10 วิจะชนะอยู่แล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปบวกเยอะเราจะชนะอยู่แล้วถอยเฮ้ยอันนี้ก็เปรี้ยวกันเกิน <laughs> โอเคชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใครชอบสายระยะประชิดนะไอแดงนี่ใช้ได้เลยนะเถื่อนดี ส่วนระบบอื่นๆที่เห็นว่ามันจะมีในอนาคตนะครับก็อย่างเช่นระบบ rune ระบบ clan นะครับอีเมลการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วก็ระบบเพื่อนนะครับซึ่งที่มันเป็นเงาๆนั้นหมายความมันยังไม่มาไงเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นก็ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงแล้วก็คือ setting หรือว่าการตั้งค่านั่นเองครับก็จะเห็นว่ามีการปรับทั้งกราฟิกแล้วก็ FPS นะครับส่วนภาษาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ Others นะครับก็จะเห็นว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนภาษาได้ด้วยแต่ตอนนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ